ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของประจำวันที่ หก เดือนกันยายนวันนี้ครับกับประเด็นของช่วงเย็นครับเรามาเปิดหัวกันที่ไทยลีกสองกันหน่อยครับเวลาสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม ครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่ามีทีมในไทยลีกสองครับเล็งที่จะดึงโค้ชแบนเข้าไปคุมทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังมีสโมสรในลีกรองครับที่กำลังจะปลดกุนซือออกจากตำแหน่งตามหลังทางด้านโค้ชชูศักดิ์ศรีภูมิครับที่แยกทางกับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดและแต่งตั้งทางด้านน้าฉ่อยชุบบุญชมที่เก็บสามแต้มแรกให้กับเชียงใหม่ยูได้ครับรวมทั้งทางด้านนครศรียูไนเต็ดครับที่ปลดทางด้านยอสปีเตอร์สเตนบรูสเนอร์ครับก่อนจะใช้ทางด้านวันเดอร์เลย์อดีตโค้ชของทางด้านลำพูนวอริเออร์เข้ามาคุมทีมชั่วคราวนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับมีรายงานว่าทางสโมสรที่ทีมงานเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม ครับได้รับรายงานและนำเสนอครับว่ากำลังจะปลดกุนซือหากไม่ได้เก้าคะแนนจากห้าเกมจากนี้ไปได้สนใจที่จะอยากได้ตัวทางด้านโค้ชแบนตะวันศรีปานที่กลายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดหลังมีการปรับเปลี่ยนในช่วงท้ายฤดูกาลก่อนเพราะแข่งเทพครับดึงทางด้านวิทมากุนซือจากออสเตรเลียเข้ามาคุมทีมนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับโดยทีมดังกล่าวครับน่าจะสร้างความพอใจกับโค้ชแบนเพราะด้วยระยะทางไม่ห่างจากครอบครัวทำให้เขาครับสามารถดูแลลูกชายของตัวเองได้หลังก่อนที่จะเปิดฤดูกาลครับเขาเองได้ปฏิเสธการเดินทางไปเป็นเฮดโค้ชของลำพูนวอริเออร์ในเรื่องปัญหาของระยะทางที่ไกลทำให้ราชันโคข่าวครับไปเจรจาดึงทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับเข้ามาคุมทัพลุยลีกสูงสุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดออกมาพอใจกับฟอร์มของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเลยครับหลังปลดล็อกเก็บชัยชนะในไทยลีกและออกมายอมรับเลยครับว่าหวังที่จะพัฒนากันไปเรื่อยๆเลยครับโดยสลับควันหลงครับหลังเกมศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับย้อนไปนัดที่สี่ของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับที่เปิดลังเอาชนะสุโขทัย เอฟซีไปได้สองประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มแรกของฤดูกาลได้สำเร็จโดยหลังจบเกมครับทางด้านเจเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์ครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมก็ได้ออกมาเปิดเผยหลังเกมที่ปลดล็อกเก็บชัยชนะเก็บแต้มเพิ่มเป็นห้าคะแนนจากการลงสนามเจ็ดนัดขออภัยครับจากการลงสนามสี่นัดหลังอันดับเจ็ดของตารางล่าสุดเลยครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับบทสัมภาษณ์ของทางด้านวีระเทพ ป้อมพันธ์ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยหลังเกมเลยครับว่าส่วนตัวเขาพอใจในระดับหนึ่งเรายังมีสิ่งครับที่ต้องพัฒนาและต้องแก้ไขกันอยู่เกมนี้ครับเป็นเกมแรกตั้งแต่เปิดฤดูกาลที่เราได้รับชัยชนะและเป็นเกมในบ้านอีกด้วยก็ดีใจ ต้องการมอบสามแต้มให้กับทุกคนเลยครับโดยเกมนี้ครับทางด้านโค้ชมาริโอครับไม่ได้พูดอะไรมากเพราะเราต้องปรับแก้ไขจากเกมที่ผ่านมาและทุกคนครับก็พยายามซึ่งโค้ชก็ได้บอกแค่ว่าว่าครับวันนี้ต้องชนะนะครับจากนี้ครับก็ยังมองนัดต่อนัดนะครับพยายามทำทุกนัดให้ดีที่สุดและต้องพัฒนาตัวเองรวมถึงหลายคนในทีมที่ยังอายุน้อยอยู่เราก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆมองนัดต่อนัดและพยายามเก็บชัยชนะให้ได้เลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง แมตช์เดย์ที่ห้าของสโมสรกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเตรียมออกไปเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนณ สนามช้างอารีนาครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ และในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางด้านวิลเลียม ไวเดอร์เชอร์กันหน่อยครับมาล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม ตรงไงเครดิตกันด้วยครับว่าได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านวิลเลียม ไวเดอร์เชอร์ครับเตรียมที่จะคัมแบ็กซ้อมที่จะลุ้นคืนสนามช่วยการท่าเรือ เอฟซีในรอบเกือบห้าเดือนเลยเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับในแคมป์ของทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับทีมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับล่าสุดทางสโมสรก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพการกลับมาฝึกซ้อมของทางด้านวิลเลียม ไวเดอร์เชอร์มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมที่หายจากการบาดเจ็บและเตรียมกลับมาเป็นขุมกำลังในแดนกลางของทีมเพื่อที่จะสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับวิลเลียม ไวเดอร์เชอร์ครับต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บบริเวณหมอนรองกระดูกเข่าซึ่งเกมล่าสุดครับที่เจ้าตัวลงสนามให้กับการท่าเรือ เอฟซีก็คือเกมในวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมานัดพบกับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดก่อนที่จะหายหน้าหายตาไปครับรวมห้าเดือนจนล่าสุดครับได้มีภาพของเจ้าตัวกลับมาฝึกซ้อมลุ้นคืนสนามในเร็วๆนี้แล้วแหละครับและทั้งนี้ครับในส่วนของสโมสรครับโปรแกรมนัดต่อไปของไทยลีก สองพันยี่สิบสอง แมตช์เดย์ที่ห้าของสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับเตรียมที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบ กันยายนครับณสนามแพทสเตเดียมเวลาหนึ่งทุ่มตรงเช่นกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่แนวรับของทางด้าน บีจี ปทุม ยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านอันเดรส ตูเญชออกมายืนยันเลยครับว่าไม่ผิดหวังหลังถูกบุรีรัมย์ครับตีเสมอทดเจ็บสองประตูต่อสองโดยบอกเพียงแค่ว่ามีหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างเกมนะครับโดยสำหรับทางด้านอันเดรส ตูเญชครับแนวรับของสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแม้ว่าจะทีมจะเสียดายครับที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจหลังนำบุกเจ้าถิ่นไปก่อนสองประตูต่อศูนย์แต่จบเกมด้วยผลเสมอสองประตูต่อสองในศึกไฮลักซ์รีโว่ไทยลีกนัดล่าสุดพร้อมออกมายกเกมดังกล่าวช่วยสร้างความมั่นใจกับทัพเดอะแรบบิทให้กลับมาอีกครั้งก่อนที่จะลงสนามในบ้านนัดแรกของฤดูกาลรับมือกับทางด้านลำพูนวอริเออร์ในวันศุกร์ที่เก้ากันยายนนี้แหละครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับสำหรับทางด้านอันเดรส ตูเญชครับที่กลับมามีชื่อเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครั้งในเกมที่ทัพเดอะแรบบิทบุกไปเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเกมดังกล่าวว่าสิ่งที่ผมพูดก็ได้คือก็เกมเยือนบุรีรัมย์มันเป็นเกมที่ยากเสมอครับผมมองว่าครึ่งหลังกรรมการอาจจะควบคุมสถานการณ์ไม่ค่อยได้ เขาอาจได้รับผลกระทบจากแรงกดดันแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นได้แต่ผมคิดว่าเราสมควรได้สามแต้มเราทุ่มสุดตัวเพื่อชัยชนะทว่าหนึ่งคะแนนครับที่ได้กลับมาก็นับเป็นหนึ่งคะแนนที่สำคัญเช่นกันเลยครับและไงก็ตามครับผมไม่รู้สึกผิดหวังที่เราได้หนึ่งคะแนนเพราะมีหลายสิ่งเกิดขึ้นระหว่างเกมบางครั้งครับคุณเล่นครึ่งแรกได้ดีกว่าครึ่งหลังนี่เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลแน่นอนเลยครับว่าอาจจะมีอารมณ์บ้างครับกับเหตุการณ์ต่างๆและการที่เราไม่สามารถเก็บสามแต้มได้แต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้เลยครับเราจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปนี่คือสิ่งสำคัญเกมที่ผ่านมาครับผมคิดว่าเราทำได้ดีมากๆแม้ว่าพวกเขาครับจะพยายามบุกเข้าทำประตูแต่เราก็เล่นด้วยความรัดกุมเราเสมอด้วยฟอร์มที่น่าจะชนะที่จะสร้างความมั่นใจกับนัดของเราสำหรับต่อไปเราได้พูดคุยกันในห้องแต่งตัวเลยครับว่าต้องมีสมาธิเข้าไว้และทำงานของเราต่อไปเลยครับและนอกจากนี้ครับกองหลังวัย สามสิบห้า ปีครับยังกล่าวถึงแฟนบอลในเกมนัดต่อไปครับที่จะได้เล่นในบ้านของฤดูกาลว่าต้องการพวกคุณ บี จี พี ยู มีแฟนบอลที่น่ารักสำหรับนักเตะครับการที่ได้เห็นสนามที่เต็มความจุนั้นเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแฟนบอลทุกคนสามารถเปลี่ยนเกมได้พวกเขาครับมอบพลังให้กับเราและเราต้องการแรงสนับสนุนจากพวกเขาในทุกๆเกมเราซาบซึ้งแรงสนับสนุนจากแฟนบอลทุกท่านและทุกคนครับที่เข้ามาเชียร์กันในสนามนั่นก็จะเป็นแรงผลักดันที่ดีตลอดเส้นทางการลุ้นแชมป์ของพวกเรานั่นเองนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ